เอาล้ออย่างนี้เลยไง
เอาแล้วทำไมมันวิ่งอย่างนี้ได้ไง
ก็ ทำระบบนี้ไง
ใครทำเนี่ย
ดีๆตั้งมอส
บ้าเข้าท่าไหม
เท่าไหร่เนี่ยฮะ
แล้วไปไหนมาเนี่ย
เบื่อมีคนสนใจติดต่อทำไงอะ
ออกแบบไปย่ำตอเนี่ย
ฮะ เบื่อมีคนสนใจ
อันนี้พี่โรมทำไงล้อเนี่ย
ก็ไอ้มอสต่อแล้วก็เป็นล้อนี่ล้อรถดำ
ไม่ล้อเนี่ย
ดู
อ๋อล้อรถดำ
ล้อรถดำมาก่อน
เฮ้ย <laughs> ร้าย
หลายหลาย หลาย
<laughs> เข้าท่า
โอ้มันอย่างนี้เลย
มันเลยไง
มันป่ะล่ะ
ปา
ไปย่ำอย่างนี้
ด
เลือกรถแข่งเลย
แล้วไปย่ำก็ไม่บอกจะ
วิ่งดีไหม
ฮะ
ไปย่ำก็ไม่บอก
ล้อฟรีไหม
ฮะ
ล้อฟรีไหมเวลาย่ำ
ไม่เปียก
ไง
เออ
ปาด
แล้วไปย่ำก็ไม่บอกบอกเดี๋ยวจะไป
โอ้
เออ
ถ่าย
ผลิตล้องี้ได้เลยมัน
แล้วจะไปอีกไหมเนี่ย จะ
เดี๋ยวเนี่ยจะมาทำที่กระดาษฟาง
มันเป็นไงพอย่ำแล้ว
ฟางติดฟางเนี่ยยาแง่มันโดนฟางไงเราให้
กั้นฟาง
ครับ
มันเดาลูก ออกไม่ทันเลยไปลองก่อน
ครับเดี๋ยว ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
โอ้ ไอ้ล้อพวกนั้นไม่ต้องมาพูดเลยเนี่ยนะ
พอดีวันนี้จะมีลูกค้าจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับมารับขลุบย่ำนาเดี๋ยวตัวนี้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ
บอกนี้เลย
ตัวนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงแต่ตอนนี้ลูกค้ามาแล้วฮะเพิ่งมาถึงครับจากจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ มาเอาขลุบย่ำนาลูกค้าได้สั่งไว้นะครับนี่ตัวนี้ ขลุบย่ำนาร้านช่างโลมนะฮะตัวนี้กว้าง2 เมตรนะครับ ลูกหน้าห้าป่ะพี่โลม
สวัสดีครับ
ลูกหน้าห้าไหม
หน้าห้าหน้าห้า หน้าห้า
เป็นบูทยางนะครับ
มาคนเดียวนี่นะ
สวัสดีครับ <laughs> ลูกค้าเพิ่ง มาคนเดียวด้วย โอ้โห ยิงตรงมาจากเพชรบุรี
ไม่มาจากกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
เทศด้วย
มันก็ติดฝางเลยแบบมันไม่เอา
อยากจะไปเพชรบุรีเงี้ยเยอะไง
บอก
ใช่
มันจะติดตรงนั้นหรือเปล่าทำไมยังไม่ต้องทำ
เนี่ยฮะ เสร็จสดๆร้อนๆครับ
เนี่ย
ครับ
ขลุบย่างนาซิ่ง
โอเคไหมเนี่ย
โอเค
ลองยกดูหนักตึกหนักมาได้ คุณภาพ
ธรรมดาครับ
ล้วน
เน้นคุณภาพ สวยงามครับ
ถ้าไปคนเดียวก็จะลงน้ำไม่ได้
คนเดียว
ได้ครับ มันมีล้อเข็นอยู่ <laughs> ตัวนี้2 เมตรนะครับราคา 8,500 บาท เป็นบูทยางนะฮะ
มันก็ติดถนน น้ำติดถนน
ร้อย
ใบเป็นใบ 3 นิ้วคูณ3 นิ้วครึ่งนะครับ
อย่างนั้นมันมีล้อแล้ว
เนี่ยฮะ
ตัวนี้จะทำเป็นย่ำตอซัง ย่ำนา ฉีดยา แล้วก็
หวานปุ๋ย
หว่านปุ๋ยจะมี
หวานข้าว
ตัวนี้จะ
เป็นแบบถอดได้
ครับ ถอดได้หมดครับ
นี่มีสลักถอดได้
สลักถอดได้หมด
อันนี้
ยกล้อไอ้ล้อเก็บพับล้อ
เป็นตัวโมเดล
ถ้าเรา
<laughs>
ไม่จะรูดเชือก
ใช่ไหมอันนี้เป็นตัวทดลอง
ตัวทดลองตัวนี้ตัวทดลอง
ตัวแรกเลย
ตัวแรก
ที่สร้างขึ้นมา สามารถนั่งขับได้เป็นล้อยางนี่เป็นล้อยางเป็นรถ
ก็เอาล้อ รถดำนามาแปลงดัดแปลง
เป็นล้อของรถดำนาเดี๋ยวตัวนี้ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็นเนี่ยขลุบตัวลูกขลุบ
เป็นไอเดียจากลูกค้า
เป็นไอเดียทางของช่างโลมเขาสร้างขึ้นมานะครับ
ก็ ถามให้ช่างไป
มันเนี่ย
ประมาณ
เป็นตัวแรกนะฮะเอาไปลองย่ำเดี๋ยวมี ข้อบกพร่องยังไงเดี๋ยวช่างโลมก็จะหาวิธีแก้อีกทีนึง แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมเนี่ยฮะ
ได้อีกติด
ความสวยงามของขลุบย่ำนานะครับ
ไปล้อเหล็กไง ต่อไปล้อเหล็ก
ความสวยงามของขลุบย่ำนาร้านช่างโลมนะฮะ
เบาไง ล้อเบามันไปแล้ววิ่ง
โอ้แดดร้อน
ไปแล้วก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไอ้พวกนั่งเฝือ
ไป ยกไอ้น้ำมาโชว์ที่
นี่เลยฮะ โอ้ย้อนแสงฮะเพื่อน ตัวนี้เป็นเขาควาย18เซนนะครับ แล้วก็ชักร่อง
อันนี้เนี่ยขายทำทุกวัน
ตอนนี้ส่งไม่ทันครับทำไม่ทันฮะช่างโอ้โหชักร่องสวยมากเลย
แล้วก็ไม่พอส่งที่ สั่งกันมาช่วงนี้สั่งเยอะครับ พอช่วงนี้ก็
ร่องแหวกได้ใหญ่มาก
ทำนา ผมถึงต้องคอยย้ำว่ามาวันไหนครับอะไรครับบางทีมันออกไปทันมันต้องนับไว้
นี่ตีนเป็ดก็ตัวอย่างแก่เลย
เป็นแหนบปรับคอได้ ตัวนี้จะเบาเวลาเราลงหมดน้ำลง
ตีนเป็ดแบบ ปรับได้นะฮะ ราคาก็ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ
ไม่ต้อง
ตีนเป็ดนะฮะ
ปวดที่หลังปวดหลัง
ที่มันแถมมามันก็มีที่ปรับแต่มันเป็นเหล็กกลมเป็นเหล็ก
อ๋อเป็นแป๊บอะ
แป๊บ
แป๊บนิ้วอะ
เดี๋ยวก็ลองใช้ดูก่อน
ครับแต่อันนี้เป็นเหล็กแหนบ
นี่เป็นเหล็ก
เขาควายก็ราคา
แล้วติ๊กเกอร์มาแปะ
1,200 บาทรวมส่งนะฮะ ส่วนคอ ระยะห่างคอก็ลูกค้าก็วัดมาให้นะครับ ว่าระยะห่างเท่าไหร่นะครับ จะไม่เท่ากันแต่ละรุ่น ตัวนี้ก็ 1,000 บาทครับ
ก็สั่ง จะสั่งวันนี้
1,000 บาทรวมส่งครับหัวหมูชักร่องสวยๆเลย
สั่งทั้ง
นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ต้องเป็นพรุ่งนี้ละเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ให้ <laughs> ที่เราเอาไปก่อน
เมื่อวานลูกค้าก็สั่งผมมาทั้งโรงผมให้ไม่ได้
ได้
<laughs> ต้องรอคิว <laughs> ขลุบย่ำนานี่ก็
ยังไงมารีวิว
ส่งภาคอีสานก็ส่งแพงนะฮะส่งแพงผมยังหาช่องทา
ว่าวันนี้พอดีเลยเนี่ยจะไม่บอกมาไม่ทันมาแต่เช้าไปละ
ง ส่งใหม่ที่ราคาถูกกว่านี้นะครับ
นึกว่าจะมาแต่เช้านี่นะ งานนี้
สติกเกอร์มาใหม่แล้ว สวยๆเลย
วันนี้ก็ได้ลง
นี่
YouTube กันเดี๋ยวไปดูนะ
เอาคนใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวขอมาติดรถด้วย
ไปโชว์ตรงนั้น
ช่างจาครับ <laughs> ช่างจา ครับก็สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ พิกัดร้านก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยาฮะนี่ถ่ายทำแบบสดๆนะครับ มีที่ตั้งชัดเจนนะครับ นี่คือโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยาที่ผมถ่ายให้เห็นนี่นะฮะ พิกัดร้านอยู่มีที่ตั้งชัดเจนนะฮะอยู่อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ลักษณะร้านก็จะเป็นร้านโรงกลึงร้านกลึงนะครับเป็นงานเหล็กนะฮะ ทำงานเหล็กนะครับ <coughs> ถาดนี่ก็เตรียมขึ้นไว้แล้วครับสองแผ่นนะครับ <coughs> ตอนนี้รอให้ลูกค้าพักเพิ่งมาถึงฮะให้ลูกค้าพักแป๊บเดี๋ยวค่อยยกขึ้นรถนะครับ
ตอนมานี่แสดงว่าแยกอีไฟแดงมาเนี่ย
ราคาเท่าไหร่อะไรรวมราคาผมจะบอกเป็นราคารวมส่งถ้ามารับเองก็อีกราคาหนึ่งนะฮะ ส่วนจะติดต่อทางไหนก็ เบอร์โทรช่างโลมนะฮะ 0817272444 นะครับโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะฮะ หรือไม่จะเป็นเบอร์ผมนะครับเบอร์เอ การัญกรนะฮะ 0801063919 นะครับ แล้วก็แอดไลน์เบอร์นี้ครับแอดไลน์เบอร์โทรเลยนะฮะ ถ้าเป็น Facebook ก็ AE การัญกรเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
เดี๋ยวก็ถังให้เราแหละ ถัง200 ลิตรแหละ
แบบนี้ก็ดีเนี่ย มารถไถทำกันเยอะนะ
มียังมีหลายที่แบบที่หลายจังหวัดเนี่ยที่ว่ายังไม่มีนะ โคราช
คอเป็นคอปรับนะฮะ คอปรับ ลูกค้าบางท่านเอาไปยังไม่ได้ปรับบอกว่าที่ร้านเขาปรับมาให้แล้วไม่ใช่นะครับคือลักษณะคอมันจะไม่ เนี่ยเวลาเอาไปใส่ที่คอรถมันจะไม่เหมือนกันนะฮะมันต้องปรับให้คอมันดำลงมาไม่งั้นหางมันต่ำแน่นะถ้าเป็นแบบนี้ ลูกค้าต้องเอาไปปรับเองนะฮะ
เททีเดียวเลยมีเท
เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กรางหน้าสองนะครับ แหวกเป็นสามเหลี่ยมเป็นต่อแขนออกไปแล้วก็ เนี่ยฮะตามนี้เลยครับ แต่ด้านข้างนี้เป็นบูทยางนะครับใส่เป็นบูทยางไม่ได้ใส่เป็นลูกปืนนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามแล้วก็ถ้าสนใจก็อยากได้ก็สั่งจองเลยนะครับ สั่งทำตามคิวนะฮะต้องบอกว่าทางก็ช่างเขาทำไม่ทันนะฮะ1ตัวก็ประมาณ3วัน เสร็จ มารับได้เลยนะฮะ อย่างลูกค้าท่านนี้ก็ สั่ง ไว้นะครับ ถึงเวลาก็มารับ บอกอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีนึงก็คือเนี่ยผมมาถ่ายยืนถ่ายสดๆเลยครับบรรยากาศสดๆนะฮะ นี่คือโรงเรียนนะฮะโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยานะครับอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เนี่ยก็ร้านก็อยู่ตรงข้ามเลยฮะร้านช่างโลมเป็นร้านเหล็กโรงกลึงเป็นงานเหล็กนะครับ จะมีของวางอยู่แบบนี้เลยครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จก็เอามาวางไว้หน้าร้านแบบนี้เลยนะฮะคือลูกค้ามาก็ยกขึ้นรถได้เลย ส่วนเดี๋ยวตัวนี้ผมรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปหน้านะฮะ ว่า ความพิเศษโดดเด่นยังไงใช้งานแบบไหนนะครับ ช่วยช่างโลม ยกขึ้นรถนะฮะ โน้มมาทางนี้
เอาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวตั้งไว้อย่างนั้นน่ะ
โน้มมาให้ทับเบาะ
ยกกันน้องไม่ครับ จาดำที่จาดำนะ
ก็ดึงถอยหลังไป ขนาดเราขึ้นหลายตัวแล้วเนี่ย
เอาละถ้าทำอันนี้แบบว่าเข้าจักรยาน
มีอะไรมั่ง ชักลองนะ
จากล่องก็เขาควาย
เห็นไหม ตัวใหญ่มากครับ ไปล่องบานเลยเงี้ย
อย่างเงี้ยมัดดีเนี่ยเชือกเนี่ยมัดอยู่ดีเนี่ยมัน
แหวกล่องบานเลยเงี้ย เพราะว่าเผื่อเลนมัน จะเข้ามาด้วย ถ้านอนเพื่อไว้เผื่อ
ล่องปลาล่องก็ไหลเร็วล่องใหญ่ก็ไหลดี
ผิดเด้อ นะมัดเสร็จแล้ว
โอเคครับก็เช็คความเรียบร้อยนะฮะยกขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณ คุณพี่นะครับลูกค้าจาก จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ที่มาเข้ามาใช้บริการร้านช่างโลมนะฮะ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะฮะสำหรับช่อง YouTube เอ้ การัญกร Truck and Farm นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โดเนี่ยฟาร์มเนี่ยมันไปให้วันนั้นเนี่ยมันออฟรอบนะ ตายเลยมันไปเกี่ยวฟางข้าวโว้ย